หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พระเดชพระคุณหลวงตาบอกว่าให้ไปขึ้นถ่ายด้านบนนู่นนะครับนี่ ต้องอาศัยพระหนุ่มๆ นะครับ ผู้แข็งแรงนะครับ โดยเฉพาะพระอาจารย์มหาองค์อาจนี่นะครับนี่ <laughs> จะได้ขึ้นที่สูงนะครับ ไมค์ตัวหนึ่งอยู่กับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ นู่นนะครับ ให้พระปิยสนนะครับ ทีมงานไปถ่ายทอดด้านบนนะครับนี่นะครับ เสี่ยงชีวิตขึ้นไปด้านบนนู่นนะครับ <laughs> จับมันๆ เด้อ <laughs> นะครับ ผู้ใดมีโทรศัพท์เก่าๆ ก็บรรจุได้นะครับ ปู่โจ้บ่ครับ
ปู่โจ้บ่ได้ออกมา
<laughs> ช่างใหญ่ไม่ได้ออกมานะครับ จะได้อัญเชิญนะครับ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ขึ้นประดิษฐานไว้ด้านบนนะครับนี่